อันนี้ปลากดล้วนๆนะครับ นี่ ได้แล้ว
Niggas in my grill tryna phase me.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Hookhunter วันนี้ ต้องออกตัวก่อนนะครับว่าไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันแล้ว เพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดในพื้นที่นะครับ ในจังหวัดสงขลาและก็ในหมู่บ้านเนี่ยมีผู้ติดเชื้อโควิดนะครับทำให้ไม่ได้ออกไปตกปลานะครับ ก็เลยนั่งคิดว่าลองมาเดี๋ยวจะไปตกปลา วันนี้จะไปตกปลาโดยการฝึกซ้อม การตกชิงหลิวนะครับ ในรูปแบบต่างๆ เพราะว่า เป็นชิงหลิวเนี่ยเป็นศาสตร์ใหม่ที่ต้นเพิ่งหัดเล่นได้สักปีกว่าๆนะครับ เดี๋ยวจะไปตกเห็นใน YouTube เขาตกแบบหน้าสายหน้าแบบไร้สารนะครับ ลองไปศึกษาดูนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับ เสียงดังมาก ลองไปดูนะครับ การตกแบบไร้สารนะครับ มันน่าเห็นเขาบอกว่ามันได้ผลดีวันนี้ก็เลยว่าจะไปลองนะครับ มีน้าๆพี่ๆแถวบ้านตกถามนะครับว่า ทำไมไปตกปลาใหญ่ๆมาแล้ววันนี้ทำไมมาตกปลาซิวปลาสร้อย นั่งตกอยู่ริมสระ ก็ขอบอกว่าจริงๆแล้วชิงหลิวไม่ได้ตกแค่ปลาซิวปลาสร้อยนะครับ ปลาใหญ่ๆก็มีนะครับแล้วก็มันเป็นศาสตร์ที่เข้าใจยากนิดนึงมันมีอุปกรณ์และมี เทคนิคหลายๆอย่างนะครับ จริงๆแล้วราคาอุปกรณ์ชิงหลิวนี่ราคาสูงนะฮะ เพราะงั้นลองมาศึกษาดูนะครับแล้วจะพบกับความสนุกจริงๆยังไงเดี๋ยววันนี้ไปเจอกันที่ สระริมทางรถไฟเลยนะครับเป้าหมายของเราหลักๆแล้วเป็นปลาตะเพียนนะครับวันนี้ ไปเจอกันที่นู่นครับผม มาแล้วตะเพียนหนึ่งตัวนะครับ ปลากดไซส์สวยนะครับ เป็นปลากดอีกตัวนะครับ โอ้ยปลาอะไรก็ไม่รู้ครับ โอ้ยกดใหญ่กดใหญ่ ปลากดใหญ่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง กดใหญ่กดใหญ่ โดนกดใหญ่แล้วนะครับ โอ้ ยัง ไม่ยอมยังไม่ยอม ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น มาแล้วมาแล้วครับโอ้ย ไม่ยอมยังไม่ยอม โอ้ นี่ครับ เป็นไง กดไซส์นี้โอเคเลย อันนี้ปลากดล้วนๆนะครับ วิ่งไปเอาของนะครับทิ้งเบ็ดไว้เมื่อกี้ให้พี่ฝากพี่เขาดู โอ้ตะเพียนกินเข้า นะฮะ กลับมาคันเบ็ดหายลงน้ำไปแล้วแต่ว่า ปลายังติดอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตเอาปลาขึ้นก่อนนะครับ เมื่อกี้ทิ้งคันเบ็ดไว้นะฮะติด ครีบด้านข้าง เดี๋ยวเอาปลาแกะปลาก่อนใส่กระชังก่อนนะครับ ยันไซส์สวยอีกตัวนะครับ ปลาเบ็ดเล็กนะครับ 0.5 ก็เลยต้องเล่นนานหน่อย ทุลักทุเลหน่อยนะครับอุปกรณ์เยอะ อันนี้ นี่ปลาตะเพียนไซส์สวยนะครับ lấy lao là có nước mới đủ. Tớp tớp là có nữa. Con con đây để con để conไปโดดปลาเลยเติบ เต้นี่ เล่นอยู่นี่เล่นอยู่นี่ อันเลย เหมือนสวายเลย ไม้ตี
ได้ไหม
ไม้ตีไม้ตี
ได้วิ่ง
นี่ยังอยู่นี่ ไอ้จ้ะ ตะเพียนตะเพียน
ตะเพียน
เอาไป ได้
หนังตัวนั้น ตัว วิ่งแต่ตะเพียน ขึ้นได้แต่ว่ามืออยู่
นั่นนะ นึกว่าจะไหวไหวนึกเข้าอีกแล้ว
โดดไปบนนู่นเลย
ไม่ปล่อยเซฟนะ มาแล้วมาแล้ว ยังไม่ยอมนะ โอเค ได้แล้ว นี่ ได้มาแล้วตะเพียนหนึ่งตัวไซส์ใหญ่ มาก่อน นี่นะครับ ไซส์สวยนะฮะ นี่ ได้แล้วได้แล้ว ตะเพียนไซส์สวยอีกตัวนะครับ ท้ายได้สวยงามนะครับ เหยื่อหมดแล้ว เดี๋ยวลองมาดูผลงานรวมกันนะครับแล้วเดี๋ยวเก็บของกลับบ้านกัน นี่ครับ ผลงาน3 ชั่วโมง3 เกือบ 4 ชั่วโมงนะครับ กับวิธีการตกแบบไร้สาร เป็นวิธีที่ต้นเรียนรู้จาก YouTube มาแล้วครับวันนี้ก็ได้ผลงานประมาณนี้นะครับเดี๋ยว เราเก็บของกลับบ้านกันแล้วเดี๋ยวตอนท้าย ตอนปิดคลิปเดี๋ยวต้นมีเกมให้ทุกคนมาเล่นนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับในการตกปลาวันนี้กับสายหน้าแบบไร้สารนะครับไร้สาร balance นะครับ ซึ่งต้นศึกษามาจากใน YouTube นะครับจากพี่ๆที่เขาทำคลิปออกมาก็ลองดูก็ได้ผลดีนะครับวันนี้ได้ตะเพียนไซส์สวยๆหลายตัวเลยนะครับวันนี้ก่อนจบคลิปกันนะครับวันนี้ต้นมีคำถามมาถามทุกคนว่าง่ายๆเลยให้ทุกคนเล่นเกมนะครับว่าวันนี้ มีคำถามว่าวันนี้ต้นได้ปลาตะเพียนกี่ตัวนะครับใครตอบคำถามถูกนะครับ ต้นมอบรอกเบอร์ 2,000 ของดูกิโดให้1ตัวนะครับอันนี้นี่คือของรางวัลนะครับ ร่วมเล่นเกมนะครับทั้งใน YouTube ทั้งใน Facebook นะครับร่วมเล่นเกมนะครับถ้ามีคนตอบคำถามได้มากกว่า1คน ขอ เอาคำตอบที่ถูกทุกคนมาจับฉลากได้รางวัล ได้ผู้รับรางวัล1คนนะครับ วันนี้ก็มาถึงตอนท้ายของคลิปแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งให้ต้นด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ต้นและชาว Hookhunter ได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ